我的情也真，我的爱也真，月亮代表我的心。你问我爱你有多深，我爱你有几分？我的情不移，我的爱不变，
ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับนะครับขบวนรถนางฟ้าโรงเรียนราช
月亮代表我的心。
โรจน์ระวีนะครับใจปลูกแม่กุหลาบนะครับผู้ให้การสนับสนุนนะฮะ
轻轻的一个吻，已经让
ตอนนี้รถขบวนต้องหลบคนชมแล้วนะฮะอย่างที่บอกไว้ตรงด้านหน้าผมตอนนี้เข้าล้ำมาเยอะมากนะครับต้องถอยหลัง19เลยนะครับตอนนี้ล้ำมาเยอะมากเลยฝั่งนี้ฝั่งนู้นโอเคอยู่นะครับหลังเส้นฝั่งนี้เลยเส้นนะครับสังเกตเส้นดูนะครับถ้าก้มเส้นนะครับคนที่อยู่ตรงเส้นยังยกมือสิครับแล้วจะรู้ว่า นะครับ
多深，我爱你有几分？你去想一想，你去看一看，月亮代表我的心。
ค่ะตอนนี้ขบวนออมสินนะคะออมสินค่ะออมสินก็เป็นสปอนเซอร์หลักให้กับคณะเหล่านั้นนะคะเป็นเงิน1 ล้านบาทนะคะขอเสียงปรบมือให้กับออมสินหน่อยนะคะจ้ะนะคะธนาคารออมสินนะคะเป็นที่รู้จักของพวกเรากันดีตั้งแต่เด็กนะคะ
กับชุดนะครับภูผาสวรรค์บุษบันเมืองมังกรนะครับขบวนรถนางฟ้าครับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์นะครับได้รับแรงบันดาลใจจากดินแดนเมืองมังกรนะครับที่เต็มไปด้วยความมั่งคั่งมั่นคงนะครับและความแข็งแกร่งครับเปรียบประดุจ บนภูผานะครับแห่งสวงสวรรค์นะครับที่มีดอกไม้ที่เบ่งบานอยู่โดยรอบนะครับโดยครั้งนี้ครับสาขาวิชาคณะกรรมศาสตร์นะครับและสาขาวิชานาฏศิลป์ครับได้หยิบยกเอาดอกไม้ประจำจังหวัดนครสวรรค์คือดอกสะเหลา นะครับที่ จะออกมาเป็นสีม่วงเบ่งบานรับเทศกาลตรุษจีนนะครับมาประดับตกแต่งเพื่อบ่งบอกถึงอัตลักษณ์ที่ชัดเจนของจังหวัดนครสวรรค์รังสรรค์ผลงานโดยอาจารย์และศิษย์เก่านะครับศิษย์ปัจจุบันสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์และสาขาวิชานาฏศิลป์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์สนับสนุนโดยพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ พบกับการแสดงตีกลองจีน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเฉลิมฉลองในเทศกาลตรุษจีน
ค่ะเต็มที่เลยนะคะสวนกุหลาบค่ะเด็กหนุ่มๆตีกลองนะคะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลและยังเป็นการปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้พบแต่ความโชคดี โดยการออกแบบตกแต่งเป็นหุ่นโคมไฟ
ค่ะ เด็กๆสวนกุหลาบทั้งนั้นเลยนะคะตีกลองสุดยอดสุดยอดตีด้วย
ขอเสียงปรบมือให้กับบัณฑิตสวนกุหลา
สวนกุหลาบนะคะค่ะตีกลองก่อนนะคะ
บนะครับ
โอเคสี่แยกนี้สุดเต็มที่เลยค่ะเต็มที่ ค่ะก็สนับสนุนโดยนะคะนายกองค์การ อบจ.องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะคะค่ะ โรงเรียนสวนกุหลาบนะคะ
สวยงามมากๆนะครับนะฮะสำหรับ ทางโรงเรียนสวนกุหลาบนครสวรรค์สนับสนุนโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ต่อไปก็จะเป็นวงโยธวาทิตมหาลัยเจ้าพระยาและนางฟ้ามหาวิทยาลัยเจ้าพระยานะคะ และเมื่อจบจาก ขบวนของนางฟ้ามหาวิทยาลัยเจ้าพระยาแล้วนะคะทุกท่านจะได้ชมขบวน น้องๆคุณหนูระวังนะคะเคลื่อนไปด้วยเดินไปด้วยค่ะการแสดงของเราเดินไปด้วยเคลื่อนกันด้วยนะคะ ระวังกระทานะคุณหนูคุณน้อง ค่ะเคลื่อนเลยนะคะวง โยธวาทิตมหาลัยเจ้าพระยาแสดงไปด้วยเคลื่อนไปด้วยค่ะ ก็ได้รับการสนับสนุนจากธนาคารกรุงศรีอยุธยานะคะธนาคารกรุงศรีอยุธยาค่ะนะคะเป็นสปอนเซอร์ให้กับขบวนวงโยธวาทิตนะคะ ค่ะขบวนต่อไปก็จะเป็นขบวนนางฟ้ามหาวิทยาลัยเจ้าพระยานะคะ ขบวนนี้ก็สวยงามนะคะเพราะว่ามหาวิทยาลัยเจ้าพระยา ก็เครื่องนางฟ้านั้นก็สวยงามมากไม่เหมือนตะการตานะคะ
ขอพื้นที่ด้วยนะครับขอพื้นที่ให้กับรถขบวนด้วยนะครับขยับนิดนึงนะครับทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับถอยหลังสักฝั่งละ2 ก้าวก็ได้ครับ ถอยหลัง ฝั่งละ2 ก้าวก็ได้นะครับผม
น้องเราไม่รู้ว่าไงขบวนอยู่มากเลย
นะครับถอยหลังให้นิดนึงนะครับถอยหลังให้นิดนึงนะครับขอบพระคุณมากครับผม นะ
ว่าไงจ๊ะ
ถอยหลังให้นิดนึงนะครับ สิงโต
ไม่มีนะคะ เพราะว่า ไม่มี ค่ะเราอยากจะทราบว่าแสดงอะไรมีชุดอะไรนะคะอาจารย์แจ๊คคะก็เลยประชาสัมพันธ์ไม่ได้นะคะอย่างราชภัฏยังบอกบุปผาอะไรก็ว่าไปนี่เลย ตรงจุดนี้คนเยอะ เป็นการแสดง ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาค่ะนะคะสวยงามมากเลยนะคะ
ครับกับขบวนเจ็ดนางฟ้านะครับ
เจ็ดนางฟ้าค่ะทุกเรียกว่าทั้งเจ็ดนางฟ้านะคะลำอวยพรให้พ่อแม่พี่น้องชาวตลาดปากน้ำโพนะคะและท่านที่มาชมทุกท่านประสบแต่ความโชคดีนะคะค่ะ เจ็ดนางฟ้าโปรยดอกไม้นะคะค่ะก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะทุกปีจะขาดไม่ได้โดยเฉพาะขบวนของเจ็ดนางฟ้าโปรยดอกไม้นะคะความหมายก็คือว่า อย่างพรุ่งนี้องค์เทพเจ้าทุกๆพระองค์จะเสด็จลงมาจากสวงสวรรค์แล้วนะคะเราก็นะคะเจ็ดนางฟ้าอวยพรนะคะก็เจ็ดนางฟ้าลำนะคะแล้วก็แสดงความดีใจนะคะโปรยดอกไม้พรุ่งนี้เราองค์เทพเจ้าต่างๆนะคะก็จะเสด็จลงมาจากสวงสวรรค์นะคะท่านขึ้นไปเมื่อ เดียว คนจีนนะคะคือวันที่ 15คนไทยเราเลยยกตัวอย่าง วันสากลวันที่ 15 คนจีนจะตรงกับวันที่ 24 เดือนธันวาคมทุกพระองค์จะเสด็จขึ้นสู่สวงสวรรค์นะคะ เราประชาสัมพันธ์นะคะว่าบ้านนี้นะคะ ท่านก็เสด็จกลับมาขึ้นไปนะคะ วันที่ วันพรุ่งนี้ ก็เรียกว่าชิวสี่ชิวสี่คือวันแห่กลางวันนะคะทุกร้านค้าจึงเปิด
เมื่อกี้นี้นะครับเมื่อสักครู่ก็ มีรายงานมานะครับในส่วนของ ขบวนแห่ของกิมมิคเหล่าศิลปินดาราตอนนี้ลงตรงแยกไกรลาศหมดแล้ว
อ๋อ
ใบเฟิร์นมาไม่ถึงจุดนี้นะครับ มิสแกรนด์นะครับแล้วก็ศิลปินดาราลงแยกศรีไกรลาศเพื่อไปบูธกิมมิคหมดแล้ว
แล้วก็อ้วนยูเทิร์นล่ะคะอ้วนรีเทิร์น
อ้วนรีเทิร์นก็ลงพร้อมกันหมดเลย นะครับลงที่สี่แยกศรีไกรลาศหมดแล้วนะฮะ
อ๋อโอเคค่ะโอเคค่ะเพราะเขาจะต้องไปบูธเขาด้วยนะคะ
ครับผมก็ใครอยากจะเจอศิลปินดารานะครับไม่ว่าจะเป็นใบเฟิร์นฟิล์มรัฐภูมิอ้วนรีเทิร์นนะครับรัศมีแข นะครับก้องปิยะนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของนะครับหลายๆท่านนะครับตุ้นปริญญานะครับแล้วก็มิสแกรนด์นะครับนครสวรรค์นะครับก็ไปเจอกันได้ที่บูธกิมมิคนะครับนะบริเวณต้นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
บอกเขากับพื้นที่กับต้องดู โอเคต่อจากนั้นก็จะเป็นขบวนไฮไลท์ของพวกเราแล้วนะคะ จะเป็นขบวนฮักตา
อย่าลืมขอพรอากงอาม่าด้วยนะได้ปังๆนะฮะนะครับ ครับตอนนี้นะครับก็ ทยอยขยับขยื่นมาเรื่อยๆนะครับนะฮะ นะครับผมนะฮะอันนี้บอส กิมมิกครับบอสปิ๊งนะครับนะขอเสียงปรบมือด้วยครับ นะฮะผู้การสนับสนุนหลักนะครับกับมังกรทองเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ
ค่ะแล้วก็พร้อมทั้งสิงโตฮกเกี้ยนด้วยนะคะ
นะครับ ฮกเกี้ยนแล้วก็สนับสนุนหลักกับมิสแกรนด์นครสวรรค์ด้วย
รูปหล่อ ใช่ค่ะนะคะเรียกว่ากิมมิกนะคะกิมมิกค่ะ
นะฮะ ครับเดี๋ยวลองชมรถแห่รถขบวนแห่ของกิมขอไม้เพิ่มมีไหมเอ่ยขอไม้เพิ่ม2ตัว
ขอไม้เพิ่มเลยค่ะ
ขอไม้เพิ่ม2ตัว
ค่ะเดี๋ยวจะมาแจกของให้นะคะค่ะ ได้ค่ะเคลียร์พื้นที่แล้วค่ะ
อ๋อนี่ไงแม่อ้วนผมก็นึกว่านางฟ้า
แหมก็เจ๊แซวกันอยู่เนี่ย
แม่อ้วนอยู่บนรถผมนึกว่านางฟ้า
แล้วจะมีแขกก็นะเป่าบุญจิ้นไหนไหมล่ะโอ้
โอ้ ยผมก็มัวแต่ยุ่งอยู่ข้างหลังโอเคขอบคุณมากเลย
สวยมากนะคะอ้วนรีเทิร์นสวยมาก
ครับนี่ผมก็นึกว่านางฟ้าเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห นะนี่เดี๋ยวไหนรัศมีแข
พรุ่งนี้ เดี๋ยว
ขออนุญาตขอโทษที่หัวเราะดังไปหน่อย
สั่งเลยนะเดี๋ยวสั่งเลยนะ
นะฮะ
โอเค
เอายังไงดีฮะ
ก็ได้รับการสนับสนุนนะคะเดี๋ยว
จะลงทางไหนดี
น้องดาวดูที่จะลงตรงไหนได้คะเพื่อมาโชว์ตัวบนนี้นะคะ
ครับผมเดี๋ยวแม่อ้วนกับรัศมีพี่รัศมีแขก็จะมาโชว์
ค่ะ คุยเก่งมากนะคะแม่อ้วนรีเทิร์นนะคะ จ้าเดี๋ยวจอดรถให้แม่อ้วนลงก่อนนะคะจ้าจ้าจ้า
ลงแล้ว นะฮะ
ค่ะคุณรัติชานะคะแฟนซับนะคะใจดีที่สุดนะคะเป็นเด็กสาวที่สวยแล้วก็ใจดี
ครับผมนะ ใช่ นี่เลยครับคุณรัติชาแพงทรัพย์อยู่ข้างหลังนี่เลยครับ
อ้าวโอเคโอ้โหเราก็นึกว่าไม่มา
บอสกวางของเรา
โอ้ถ้าอย่างนั้น
นี่เลยอยู่บนรถกอล์ฟด้านหลังนะฮะบอสกวางกิมมิกนะฮะ
เอ๊ะแล้วถ้าเป็นไปได้ไหมเนี่ยจะเชิญมา
โอ้
เชิญมาชมความสวยสักนิดหนึ่งนะคะน้องกวางนะคะ
ขอเสียงปรบมือกับพี่อ้วนรีเทิร์นรัศมีแข
โอเค นะคะค่ะก็เป็นสปอนเซอร์ปี 106นะคะมังกรให้1
โอ้ ย
ล้านปี
เปิดป
107ให้อีกหลายีล้านเลยนะคะเป่าบุญจิ้น สาม
เสียง
เดี๋ยวน้องนาโอเคเดี๋ยวเอาไมค์ไปเลยค่ะ